อายุ 27 ปีเท่ากันนะครับ แต่ว่าบล็อกเกอร์นั้นดูจะมีภาษีในเรื่องของความสูงกว่านิดหน่อยครับ น้ำหนักตัวน้อยกว่า 1 ปอนด์
ช่วงชกยาวกว่ากัน 4 นิ้วครึ่งครับ
ช่วงชกนั้นยาวกว่ากันมากทีเดียว นี่ก็คือโมริสบล็อกเกอร์ครับ
Say, come on, let's get it
หน้าผากกว้างไปหน่อยนะครับ ก็พอๆกับ ไซมอนบราวน์ทีเดียว
เรียกว่าหน้าผากนี่ถอดบล็อกกันมาด้วยกันนะครับ
เมื่อกี้นี้ครับผู้ประกาศนั้นก็บอกว่าทั้งคู่นี้เป็นเพื่อนรักกันมากทีเดียวครับ ตอนนี้ครับนุ่งกางเกงคนละสีแล้วขึ้นมาอยู่คนละมุม ความเป็นเพื่อนรักนั้นต้องแยกกันไว้ก่อนนะครับ การชกครั้งนี้มีเข็มขัดแชมป์โลกเป็นเดิมพันครับ สถาบันของ WBC แล้วก็ IBF
Again, a situation where these guys have known each other since childhood.
มอริสบล็อกเกอร์นั้นนุ่งกางเกงสีขาวนะครับ ส่วนไซมอนบราวน์กางเกงสีดำ เราอย่าไปดูที่สีผิวนะครับ เพราะว่าผิวและใบหน้านั้นใกล้เคียงกันเหลือเกิน กางเกงดำนั่นก็คือไซมอนบราวน์ก็แล้วกันครับ ส่วนกางเกงขาวนั้นมอริสบล็อกเกอร์
Blocker also
บล็อกเกอร์นั้นมีหมัดหน้าเป็นอาวุธสำคัญครับ
WBC champ 32
ชกครั้งนี้ครับได้ค่าตัวคนละ 1 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ หรือว่าประมาณ 26 ล้านบาท
Through their paces.
ซ้อมกันมาไม่น้อยกว่าพันยกนี่คงจะรู้ทางกันเป็นอย่างดีครับ ของการต่อรองก็เลยให้เสมอกัน
They both beat Clayton
หมัดหน้าของ บล็อกเกอร์นั้นไม่เลวทีเดียว
And while Brown lost to Marlon Starling
มิเลนครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวที
defeated him.
มีข้อเปรียบเทียบอย่างหนึ่งนะครับระหว่างไซมอนบราวน์กับโบรกเกอร์ไซมอนบราวน์นั้นแพ้มาลอนสตาร์ลิงเพียงครั้งเดียว ส่วนโบรกเกอร์ชิงตำแหน่งแชมป์โลก WBC ได้จากมาลอนสตาร์ลิงครับ
คนหนึ่งแพ้อีกคนหนึ่งชนะนะครับ โอ้โหบล็อกเกอร์ทิ่มหมัดขวาเข้าไปเต็มๆทีเดียว แต่ไซมอนบราวน์นี่ยังเฉยอยู่นะครับ นี่เป็นการชกในยกแรกครับไทยทีวีสีช่อง 3 ถ่ายทอดสดจากโรงแรมมิราจในลาสเวกัส เนวาดาสหรัฐอเมริกานะครับ
5'9". But let's see if Blocker can use that height advantage.
ดูยกนี้นะครับนี่การชกในยกที่หนึ่ง
He hangs on to the left hand and then
บล็อกเกอร์นั้นหมัดคมกริบทีเดียวทั้งซ้ายแล้วก็ขวา
Two real good
แต่ว่าไซมอนบราวน์นั้นยังเดินเข้าหามิเลนครับออกแยกออกมาก่อน
Fight is 12 rounds.
พยายามเตือนนะครับไซมอนบราวน์มุดเข้าไปแล้วก็บอกบล็อกเกอร์ว่าอย่ากดศีรษะ
Takes command. He says, "Come on, come on."
เอาละครับไซมอนบราวน์เครื่องจักรสีดำเริ่มทำงานแล้วครับ เดินแล้วก็ออกหมัดไปด้วย
Even sort of first
โอ้โหแลกกัน
These guys have very similar styles and oftentimes
บล็อกเกอร์นุ่งกางเกงสีขาวนะครับ ออกหมัด 3-4 หมัดบราวน์ก็ฮุกซ้ายเข้าไปเต็ม
heavier of the two punches. He has 25 knockouts in his career, where Blocker only has 18.
อาวุธสำคัญนั่นก็คือยับซ้ายนะครับสำหรับบล็อกเกอร์นี่นะครับ
Again, it's Brown
กึ่งฮุกกึ่งยับอัปเปอร์คัตขวาเข้าไปอีกทีหนึ่งแต่ว่าไซมอนบราวน์นั้น ในเรื่องของน้ำอดน้ำทนแล้วนี่จัดว่าเป็นเลิศทีเดียวครับสำหรับในรุ่นนี้
World champion.
And Simon Brown is a guy that looks to be a big star
นี่เป็นการชกแบบ ล้มเข็มขัดกัน เลยนะครับหรือ
in the coming years, the IBF champ, if he can unify this title tonight.
ว่า ชิงศักดิ์ศรี ครับของ สถาบันมวยโลกด้วยกันทั้งคู่
He's got a tall job in front of him in Maurice Blocker.
และที่สำคัญก็คือเป็น เพื่อนรักกัน
Okay, round number world watching us.
เป็นการชกกันระหว่างนักมวยกางเกงสีดำนั้นก็คือไซมอนบราวน์ครับแชมป์ IBF ส่วนทางด้าน
Big upset, Roberto Duran lost on a TKO with a shoulder injury.
กางเกงสีขาวมอริสบล็อก เกอร์ แชมป์ของ WBC นะครับหรือว่าสภามวยโลก
Pat Lawlor.
เมื่อสักครู่นี้เขาขึ้นตัวหนังสือเอาไว้นะครับว่าเทรนเนอร์ของไซมอนบราวน์นั้นก็คืออีมินกริฟฟิธนะครับอดีตแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่ เมื่อหลายสิบปีก่อน ตบเข้าไป เสียงดังทีเดียวครับ
Through by Maurice Blocker, and just as it did,
บล็อก เกอร์มวยคู่นี้ไม่ห่างกัน
Simon Brown seemed to get his imagination and everything else ignited as well, because he came right back with a nice body shot
เรียกว่า จดไม่ห่างกันเลย ครับอยู่ ในระยะ ที่จะทำการ
to Blocker.
ออกหมัดได้ทั้งคู่
Blocker so far is really not doing the job keeping things
จุดอ่อนจุด แข็งคงจะรู้กันมาอย่างดีที่ดีแล้วนะครับทั้งคู่นี้
more aggressive, apparently a more aggressive Simon Brown offensive
บล็อก เกอร์นั้นทิ่มซ้ายได้ตลอดเวลา
jab. He's got that big long left jab.
ครับไซมอนเอ็กทิ่มมา
Don't forget he's got like 6 3/4 inch reach advantage.
ขอแถมหน่อยครับ
And now you see the referee saying, come on, keep it clean, no hitting on the break.
มีเพลงเข้าไป เตือน ไม่ได้ นะครับ เมื่อสั่ง ให้เบรกก็ต้องเบรก
Now, these guys wouldn't be doing any dirty fighting intentionally because they're great friends outside the ring and have trained together,
ไซมอนบราวน์นั้นตัวสั้นหรือว่าตัวเตี้ยกว่านี้เจอฮุกซ้ายเข้าไปอีกทีนึงแล้ว
boxed and sparred and worked
ซ้ายขวา
almost their whole careers. And then they both became world champions. And when you know it would happen that they're both in the same division.
บล็อกเกอร์นั้นโอ้โหหมัดซ้ายขวา
One guy winning the IBF championship, the other guy the WBC championship.
ทำงาน ที่ได้ดีทีเดียวครับ
And they get to fight each other.
แต่ว่า ไซมอนบราวน์ก็ยังไม่
Both live in Washington, D.C.
สะดุ้ง สะเทือนอะไรครับ
now. But it means so much money to either of the fellas that, needless to say, friend or foe,
นี่เป็นการ ชกในยกที่ สอง แกเดินจี้อย่างนี้
they want to win this fight.
ทุกยกทุกยกนี่บล็อกเกอร์
Each one wants to win it as bad as he possibly can.
เองถ้าหายใจไม่ทันก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับ
Brown continues to be the aggressor as Blocker goes more to a hooking shot with that left hand instead of keeping that jab in his face.
บล็อกเกอร์พยายาม ออกหมัดซ้ายขวา แต่ว่าบราวน์นั้น
He's attempting to keep the jab in his face.
ไซมอนบราวน์นะครับฮุกซ้ายเจอฮุกขวาตอบเข้ามา
Very difficult fight to score.
ซ้ายขวาแลกกัน ลีลาการชกก็ คล้ายๆ
Uppercut scoring. These guys are working hard.
คลึงกันนะครับ
Wow, with the left hand there, Simon Brown.
อยู่ที่ ว่าความแม่นยำเท่านั้นเองเอาละครับตอนนี้ไซมอนบราวน์ทำได้ดีบล็อกเกอร์โดนเข้าไป
Does a nice job of defense, too, as Blocker tries to hit him with those hooks and with a jab.
2-3 หมัดแล้วครับ
Brown makes him miss, as you saw with that uppercut that time.
บราวน์พยายามมุดเข้าไปอีก โอ้ โหโดนหมัดขวาทิ่มเข้าไป
Right hand through that time, just raising the jaw of Maurice Blocker.
แล้ว บล็อกเกอร์โดนเข้าไปยกนี้ หลายหมัดทีเดียวอ้าวแลกกัน มาได้คืนมาอีก
Keep his hands up, and as I say it, he comes right back.
3 หมัด
Wow, with the left hand again is Simon Brown.
โอ้ โหเรียกว่าใส่กันเต็มๆเนื้อเนื้อเท่านั้นเลยครับ
A little heavier pacey in round number two than there was in the first one. 25 seconds to go in round number two.
ประคัดขวาเข้าไปอีกทีนึงต่อยขวาเข้าไปอีกทีนึงบล็อกเกอร์นุ่งกางเกงสีขาวนะครับ ไซมอนบราวน์เข้าไปโอ้โหซ้ายฮุกขวา
Inside shots landing. That one zips over the head of Blocker. It seems like
บล็อกเกอร์นั้น รัวซ้ายขวาเข้า
Simon Brown wants to fight him inside because the big long arms, and he just neutralizes him totally.
เป้าเต็ มๆครับ มวยคู่นี้ไม่มีการต่อยลำตัวครับ
And Simon is cued inside. He grabs on as the WBC champ in the white trunks.
เป้าหมายก็คือที่หน้า ระหว่าง ไซมอนบราวน์คนที่กำลัง เดินรุกไล่นะครับนุ่งกางเกงสีดำกับมอริสบล็อก
Simon Brown in the black trunks. I thought the first round was very, very even, and I thought Simon took more control in the second round.
เกอร์กางเกง สีขาวครับ มายก นี้ เริ่มโอ้โหไซมอนบราวน์เดินบี้เข้าหาทีเดียวครับ
A tough fight to score, though.
เทรนเนอร์ อีมินกริฟฟิธนั้นสั่งให้เดินแล้ว ไซมอนบราวน์นี้เป็นนักชก
See, Blocker's busy enough with that left hand, but there doesn't seem to be the great power.
ที่ IBF นั้นภาคภูมิใจ ที่สุดคนหนึ่งนะครับ
He's looking to do something with his left hook and then following it up with the right hand, and he'll come to the uppercuts,
รอง จากไมเคิลนัน พยายาม เดินเข้าหา
and Simon Brown throws punches from every place.
ตลอดเพราะว่า สั้นกว่าเตี้ยกว่า
Again, Brown to the left of your screen,
บล็อกเกอร์นั้นมีลูก หมัดแยบนะครับ
and Blocker with his
วงนอกนั้นบล็อกเกอร์นั้นทำได้ดีแต่ว่าพอเจอวงในแล้วนี่นะครับโดนฮุกซ้ายเข้าไป
Slip than a heavy blow, although Maurice Blocker hangs on.
วงใน นั้นดูจะเสียเปรียบ
Maybe I misjudged the weight of that blow.
ไซมอนบราวน์ นะครับ
I thought he was just like off balance when he was going back, but
ไซมอนบราวน์เดินบี้เข้าไปตลอดที เดียวเอาละ
usually when a fighter hangs on to a guy, he was tagged. Brown didn't wait for him, though.
หมัด แยบทั้งซ้ายทั้งขวาไม่ สามารถที่จะหยุดยั้งของไซมอนบราวน์ได้นะครับ
I'll tell you, he jumped on him immediately. Notice how slick Blocker is hanging onto the arms inside, too. Both of these guys show the class of being world champions.
บล็อก เกอร์เองก็คงต้อง ลำบากใจหน่อยวันนี้มาต่อยยังไงก็ ไม่ยุบ
Right hand gets through again.
แถมเจอมาแต่ละทีของไซมอนบราวน์นั้น
Trying to get that left out, but if he pauses the left hand, Simon Brown will come right through it as he did that time.
หนักยัง กับค้อนทีเดียวนี่ เอาทีนึงละ ดอนคิงเองนั้นก็พยายามที่จะ โปรโมทนะครับไซมอนบ
Wire with the left hand is Brown.
ราวน์ให้
He doesn't have to go to the wild shots.
ดัง โดดเด่นที่สุดในรุ่นนี้เหมือนกัน
One thing you can say about Blocker, when his corner tells him to do something, and he does it just before he turned
กินหมัด เข้าไปอีก หมัดแยบของบล็อกเกอร์นั้นยัง
Simon Brown around that time, his corner has
แม้จะเข้าเป้าแต่ว่า ไม่ได้ผลเท่าไหร่นะครับ
him around.
ความหนักหน่วงนี่สู้ไซมอนบราวน์ไม่ได้ ไซมอนบราวน์นั้นขว้างออกไปแต่ละทีนี่
You get an idea that Simon is just much stronger
บล็อกเกอร์ถึงกับสะเทือนทีเดียว
than Blocker.
เจอซ้ายเข้าไปอีก2หมัดแล้ว
Blocker, with those long, gangly arms and the tall, thin body that he has, tall guys
ก่อนชกนั้นมวยคู่นี้ขึ้น
for a
มาราคาเสมอกันนะครับแต่ว่าจนมาถึงขณะนี้
shorter guy can be very difficult. Very wiry guys are difficult because of those long arms.
นี่ ท่านผู้ชมก็ชมเอาเองนะครับว่าใครจะได้
They're just very difficult to fight somehow.
เปรียบเสียเปรียบมากกว่ากัน
But now the difference in size is almost making the fight because Simon Brown is coming through that
ฮุกซ้ายของ ไซมอนบราวน์นั้นแม่ จับเปาะเข้าที่คางทุก ครั้งทีเดียวครับ แม่นยำเหลือเกิน
soft, the light left jab that was a much heavier punch in the early goings of the fight.
บล็อก เกอร์เองก็ต้อง อยู่ วงนอกเจอหมัดซ้ายขวา
Neither fighter has come down. The best shot of the fight, I would say, was just landed there
สั่น สะเทือนทีเดียว
by Simon Brown. Got him real good that time.
ไซมอนบราวน์นี่แก เดินตลอดครับบล็อกเกอร์เองแม่
Trying to get
อ้าปากแล้ว
Simon Brown off balance by
หายใจแทบไม่ทัน
twisting him around and spinning him around.
ออกหมัด ทั้งซ้ายทั้งขวา
But in fact, it's Maurice Blocker that has more balance trouble thus far in the fight.
แต่หยุดยั้งไม่ ได้
I'll tell you one thing. If Blocker continues to throw his left hook and turn his body all the way around the way he did that time, it's just a matter of time before Simon Brown will knock him out with the right hand.
บล็อกเกอร์ เองก็ต่อยเข้า เป้านะครับแต่ ว่าแม่ ไม่สามารถที่จะหยุดยั้งบ ราวน์นี้ครับ เข้าทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วเจอฮุกซ้ายเข้าไปอีกทีหนึ่ง
Simon took Maurice Blocker took a real good left hook shot
สังเกตนะ ครับ 3คนนี้มี ลักษณะเหมือนกันอยู่อย่าง
at Brown. He missed, but his body was turned around.
เดียวนะครับลักษณะ เด่น
His chin was totally exposed and wide open for the right hand.
เหมือนกันเลยครับ ทั้งบนเวที นี่ โอ้โหซ้ายขวา ทำงานได้ดีครับ
That time the left hook caught.
บล็อก เกอร์
And that's, of course, the idea when you take up the
หมด ยกที่4ครับเมื่อตอนกลางยกที่3โอ้โห
glove for that.
เอาละครับไซมอนบราวน์
Simon Brown now trying to establish himself a little bit more here.
ตอนนี้เดิ นเข้าไปนี่เจอพายุหมัดของบล็อกเกอร์เข้าไป 3-4 หมัดหยุดเหมือนกันครับ
And he's going to have to do it more because,
นี่เป็นการชกในยกที่
in my opinion, Brown really began to take a little bit of control in round number 2 and certainly had control in round number 3.
4โมริ สบล็อกเกอร์นุ่ง กางเกงขาวนะ ครับแชมป์ของ สภามวยโลก กับไซมอนบราวน์ นั้นแชมป์ของ
So if Maurice doesn't want this thing to start slipping away, of course, this is scheduled for 12 rounds.
IBF ครับสหพันธ์มวยนานาชาติ
Both of these guys can box,
กลางยก ที่ 3 นั้น
and both of them
เจอ overhead
have been within,
ขวาของไซมอนบราวน์เข้าไปถึงกับเอียงกระ เทเล่ครับมายกนี้บล็อกเกอร์พยายามไม่เข้าแลกด้วยแล้ว
real tough opponents, so they can go.
ใช้หมัดหน้าให้เป็นประโยชน์ครับใช้ความ
Right hand again.
ยาว
Simon Brown again looks for the opportunity to throw that right hand every time
ให้เป็นประโยชน์ ทิ่มหมัด ซ้ายเข้าไปตลอด
Maurice Blocker
ใช้ยันเอาไว้
either has the lazy left hand out there or throws the left hand hook.
โอ้โหต่อยซ้ายขวาเข้าไปเสียงดังปับทีเดียวเอา
That time, Maurice
โดนเข้าไปชุดหนึ่ง
got some shots through there and then got away.
โอ้แต่ไม่มีอาการครับ
When he's lazy with that left,
ไซมอนบราวน์เดินเข้าไปอีกเจอเข้าไปอีก3หมัด
Brown comes right through it.
แม่ยกนี้ ออกมานี่
And you can hear the corner behind me screaming and yelling
บล็อกเกอร์นี่ ทำได้สวยนะ ครับ
And what they're saying is snap the punches to Maurice Blocker.
ประคัด ซ้ายขวาต่อยฮุกเข้าไปอีกทีหนึ่งแล้ว
And it's not bad advice, believe me.
ขึ้นอยู่กับว่าจะหายใจทัน หรือเปล่านะครับ
Don't have Simon Brown control.
โอ้โหโดนหมัดซ้ายขวา
Brown
เข้าไป 1-2 เต็มๆ
nailed him with the right hand. It spun the head of Blocker, but the great conditioning shows because it didn't buckle the knees.
ยังทนได้ มวยคู่ นี้ ซัดกันเนื้อๆทีเดียวครับ เอาแล้วโดนหมัดขวาเข้าไปอีกทีนึงแล้ว
Again,
ขวา ตรง นี่ครับของไซ
his legs are a little bit more rubbery now after that second right hand.
มอนบราวน์นั้นอันตราย
Good body shot back with the right hand.
เล่นลำ ตัวบ้างตัด ล่างตัดบนสลับกัน เอาใครดีใคร
I don't think Blocker should be trying to mix with this guy inside.
อยู่มาแลกกัน โอ้โหนี่นะครับเพื่อนรัก
He caught him with a real good left hook that time.
กันแท้ๆนะ ครับ
And back comes Blocker with one of his own.
ใส่กัน ไม่ยั้งทีเดียว แฟนๆถึงกับลุกยืนแล้วครับตอนนี้แลกกันคนละหมัดสองหมัดเอาแล้วครับไซมอนบราวน์ก็โดนบล็อกเกอร์ก็โดน
Toe-to-toe, both guys landing shots.
โอ้ มาทั้งคู่แต่ว่ายืนหยัดกันแลกกันอย่างน่า ดูทีเดียวครับ
You can tell by the crowd reactions that they
บล็อกเกอร์นุ่ง กางเกงสีขาว ไซมอนบราวน์สีดำนะครับต่อยขวาเข้าไปเต็มๆอีกทีหนึ่งบราวน์
Neither fighter has been down.
เดิน เข้าไปอีกบล็อกเกอร์ต้อง
Both of them
พังงะออกมาแล้วครับเจอ
showing the great conditioning have absorbed some real good shots.
หมัดขวาเข้าไปอีกทีหนึ่งแล้ว
Inside it's Simon Brown,
โอ้
and when Maurice starts throwing some punches and he stays outside, he can be very effective too.
โห ตอนนี้ พลิกกลับออก มาได้นะครับ ยกนี้เป็นยกที่4ครับของการชกทั้งหมด12ยกวันนี้ล้มเข็มขัดกันเลยครับเรียกว่าล้มแชมป์ ต่างฝ่ายต่างถือว่าเป็นการป้องกันแชมป์ของตัวเองแล้วครับ
The wind continues to whip here at ringside at the Mirage Hotel, but it's not affecting the fighters.
เพราะว่าดีกรีนั้นเป็น แชมป์โลกด้วยกันทั้ง คู่คนละสถาบัน
In fact, it must feel pretty good to them because they've expended a lot of energy here in round number 4.
เจอซ้าย ตบเข้าไปที่หน้านะ ครับหมัดนี้ กึ่งสวิงกึ่งฮุก
You see the time remaining in round number 4, coming up to 26 seconds now.
บล็อกเกอร์ครับกางเกงสีขาวฮุกซ้ายเข้าไปอีกทีหนึ่ง
Bob Sheridan here on King Vision, and we are thrilled to have a big audience around the world,
ก็ ต้องอาศัยวงนอก แล้วครับตอนนี้ พอวงในเจอเข้าไป
some 130 countries strong, including the Soviet Union, China, and all over Africa, Australia, Canada.
หมัด ขวาของไซมอนบราวน์ นี่ โดน ไปแต่ละทีนั้นหน้าสั่นทีเดียว
Welcome one and all.
ต่อยขวาอีกทีนึงแล้ว ไซมอนบราวน์พยายามที่จะฮุกซ้ายขวาเดินเข้าหา
For part of the round, Maurice Blocker has had his best round, but
อัดลำตัว
<laughs> Simon Brown has probably landed as many heavy blows.
เข้าไป
So a very
การชกเข้ามา เกือบจะครึ่งทางแล้ว
Eddie Futch and Nelson Bryson.
ที่เปลือกตาด้านขวา ของโมริสบล็อกเกอร์นั้นเริ่มจะปรีๆออกมาแล้วนะครับ
All right, this is round number 5. And what I would say is a difficult fight to score, and in spite of the fact that I have Brown winning 3 of the 4 rounds,
และ เมื่อสักครู่นี้ระหว่างพัก ยกนั้นอีมินกริฟฟิธนั้นเข้าไป ย้ำกับ ลูกศิษย์คนโปรดครับไซมอนบราวน์บอกว่าให้เดิน บี้เข้าให้หนักยิ่ง
he didn't win any of the rounds by very much, if in fact he did win all of them.
ขึ้นไปอีก บอกว่า บี้หนักๆเข้าไปแล้วโมริสบล็อก เกอร์นั้นจะทนไม่ได้นะครับ
Another judge could see it perhaps the other way
มาดูกันว่าไซ มอนบราวน์นั้นจะบี้ได้ตามคำสั่ง
with Blocker winning it, so it could be very, very even, this fight right now.
หรือไม่
It could be dead even, as a matter of fact.
ทั้งคู่ เนี่ยแลกกันมาเลยครับเนื้อเนื้อไม่ต้องดูชั้นดูเชิงเพราะ ว่า
Or I suppose,
ซ้อมกันมา พันกว่ายกนี่
depending on the subjectivity of a man's scoring, Blocker could be ahead.
รู้ทางหนีทีไล่กันหมดแล้ว วันนี้ ขึ้นมาวัดกัน
But the way I see it, I got Brown winning 2, 3, and 4.
อย่างจริงๆกัน สักทีนะครับว่าใครจะหนักหน่วงกว่ากัน ใคร จะแข็งแกร่งกว่ากัน
Although the fact that Maurice Blocker in the white trunks has got more aggressive in the last couple of rounds is making for a much better fight now.
บล็อกเกอร์ ออกหมัดได้ดีครับซ้ายขวาแต่ว่าโดน
And it seems like when Simon gets hit, he gets ignited
บราวน์เองก็โดนนะครับไม่ใช่ว่าบล็อกเกอร์นั้นโดน ข้างเดียว
and goes ever so much more heavily after Maurice Blocker.
แต่ว่าบล็อกเกอร์นั้นพอโดนแล้ว
Blocker forcing the fight a lot more now.
มีอาการครับ
But again, when he gets lazy with that left, it's no good.
ในขณะ ที่ไซมอนบราวน์นั้นโดนแล้ว ยังเฉยอยู่
He's got to follow it immediately with the right hand. Got to stay with combinations. Got to stay focused on what he came here to do.
ไซมอนบ ราวน์ครับแชมป์ IBF นุ่งกางเกงสีดำ โมริสบล็อกเกอร์แชมป์
To this point in the round, it's the
สภามวยโลกนะ ครับหรือว่า WBC
best round for Maurice Blocker of the fight so far.
นุ่งกางเกง สีขาว
He's making the fight go the way he wants, as opposed to letting Brown take it to him.
มิเลนครับ กรรมการผู้ ชี้ขาดบนเวที มหาลีลานั้นเหลือร้ายทีเดียว ครับ
Doing the job, keeping him off.
แม้ว่าจะอายุเข้าไปมากขนาดนั้นแล้ว
And, of course, what he'd love to do is catch Brown plotting in with nailing with that right hand. But you can't do that unless you throw a heavy left hand out there.
มิ เลนนี่แก footwork นี่ยัง
You can't have a lazy left.
footwork ได้แคล่วคล่องกว่านักมวยคู่นี้ซะอีกนะครับกรรมการผู้ห้ามบนเวทีเอาอุ้ยแลกหมัดกัน บล็อก เกอร์โดนเข้าไปที่เ
Both guys in magnificent condition, great shape, and putting on 100% out here in the fight.
ปลือกตาเ ต็มๆ จะเห็นชัดนะครับ ว่าไซมอนบราวน์
Remember, these guys are real good friends outside the ring, but you wouldn't know it the way they're performing in there.
นั้นเตี้ยกว่า พอประมาณ ทีเดียวแล้ว พยายาม มุดเข้าหา
They want to unify this
ทิ่มขวาไปทีนึง
welterweight
เกอร์ฮุกซ้ายทิ่มขวาเจออัปเปอร์คัต
147-pound title. You saw Blocker had bounced up a second time.
อีกทีนึงละหมัดตัวนี้หมัดงัดขึ้นมานะครับแลกกัน
Left hand catches, real good left hand backed off
บราวน์ก็โดนครับแต่ว่าโดนแล้วเหมือนยังกับยิ่ง
Maurice Blocker.
โดนยิ่งผวาเข้าหา
Brown nails him again. Now the legs look a lot wobbly.
เอาคนละหมัด ไซมอนบราวน์ นี่โดนเหมือนกันนะครับแต่โดนแล้วเหมือน
Blocker could be in a bit of trouble. His legs are rubbery right now.
กับ เหมือนยิ่งถูกเหมือนยิ่งยุนะครับยิ่งเดินยิ่งโดนยิ่งเดิน โดนขวาของบราวน์อีกทีครับขายแล้วขายของเก่าแล้วอย่างการฟันหลุดออกมาแล้ว
Mouthpieces out.
ไซมอนบราวน์ฮุกซ้ายขวาบล็อกเกอร์เองก็ต่อยได้ดีครับ
30 seconds to go in the round.
ท่านผู้ชมครับ นี่ครับออกหมัดทิ่มหมัดซ้ายขวา แต่ว่า
It's funny because Brown started out so well in the round, and oh, Blocker nailed him again.
เท่า ที่มองดูน้ำหนักหมัด นั้นดูจะเสียเปรียบไซมอนบราวน์ครับเจอฮุกซ้ายขวาไป
Or rather, Brown nailed Blocker again.
แล้ว ไซมอนบราวน์โดนเข้าไป 2-3 หมัดบล็อกเกอร์เองก็โดน
Really rubbery. He's nailed again with
ไซมอนบราวน์ฮุกซ้ายขวาเข้าลำตัว
Maurice Blocker, and he's absorbed it pretty well.
มาทั้งคู่นี่ไม่รู้ว่ากินเหล็กกินไหลมาจากไหนนะครับ
Now the referee has stopped the action, and there must be
กรรมการนะครับยุติการชกนะครับเรียกแพทย์สนามขึ้นมาในขณะที่เหลืออีกเพียง 5 วินาทีเท่านั้นอ๋อให้มาใส่ยางกันฟันซะใหม่นะครับ ปรากฏว่าเมื่อตอนกลางยกนั้นบล็อกเกอร์นั้นคลายยางกันฟันทิ้ง หมดยกที่ 5 ครับ คู่นี้ครับในยกที่ 6 ครับขณะนี้ไทยทีวีสีช่อง 3กำลังถ่ายทอดสด
What they say pound
ศึกมวยยักษ์สนั่นโลกนะครับเป็นการชกระหว่าง
Chavez against Johnny Duplessis.
กางเกงสีขาวนั่นก็คือมอริสบล็อกเกอร์กางเกงสีดำนั่นก็คือไซมอนบราวน์นะครับเมื่อตอนยกที่ 5 นั้น ที่คิ้วซ้ายของบล็อกเกอร์นั้นแตกขึ้นมาอีกแผลหนึ่งแล้วครับ
The Mirage Hotel here and Murad Muhammad
แต่ว่าเลือดยังออกไม่มาก
Fine job
ไซมอนบราวน์ใช้แย็บเข้าแรกโอ้โหกะเอาตายทีเดียวครับหมัดนี้ถ้าเผื่อถูก
Blocker back to powering with that left hand.
เมื่อสักครู่นี้เขา replay ภาพซ้ำให้ดูชัดๆนะครับ
Simon Brown with that, Do any good to do that unless
บล็อกเกอร์นั้นโดนเข้าไปแต่ละทีนี่ผู้บรรยายร้องอู้อู้ทีเดียว
right through it. Got to throw the right hand behind it. And Simon Brown does an excellent job of not getting hit real flush when he throws that right hand.
บล็อกเกอร์ต้องพยายามยืนอยู่วงนอกเอาไว้ครับในขณะที่บราวน์นั้นต้องบี้เข้าหาอย่างเดียว
See a lot of blood coming from it. Must be just a little slit.
ซ้ายเข้าไปอีกทีหนึ่งเจอหมัดซ้ายขวาของบล็อกเกอร์ได้สวยครับ 3-4 หมัด
I'll tell you one thing again for Maurice Blocker, he has to be in fantastic
ซ้ายเอาไว้ หมัดแย็บของบล็อกเกอร์นั้นไม่เลวครับเอาละไซมอนบราวน์ยกนี้โอ้โหฮุกซ้ายเข้าไปสวย
Put him down.
เต็มคางทีเดียว
In the sixth round.
แหมนานๆจะทำได้ดีแต่ว่า
Shot in the fifth round.
ออกหมัดแต่ละทีเนี่ยเรียกว่าบล็อกเกอร์นั้นงุนเงินทุกทีนะครับเอาแล้วเจอเข้าไปอีกชุดหนึ่งไซมอนบราวน์ต้องมุดเข้าหาตลอดแล้วครับ
You know, in my opinion, Brown winning 2, 3,
จิ้มหมัดซ้ายขวาเข้าไป
It's not a close fight.
แย็บนำเอาไว้
The fight is a lot closer than it appears.
ตอนนี้บล็อกเกอร์แทบจะเลือกต่อยแล้วครับสำหรับไซมอนบราวน์
Tremendously decisive, although I think certainly that Brown has landed the heavier blows of the fight.
ไซมอนบราวน์ชักจะดูจะหลงทางนะครับมาทำอะไรไม่ถูกบล็อกเกอร์นั้นเลือกต่อยครับซ้ายขวาอัปเปอร์คัตบ้างหมัดหนึ่งหมัดสองตลอดเวลาทีเดียวครับ นี่นะครับมวยคู่นี้ รู้ทางหนีทีไล่เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับไหวพริบโอ้โหโดนหมัดขวา overhead ครับ
Right looping
เต็มเต็มทีเดียว
Short left hook probably did more damage. Wild left hand that time.
ยกที่ 5 นะครับ ขีดวงสู้กันเลยทีเดียวแต่ว่ายกนี้ต้องตีกันเชียงแล้วสำหรับบล็อกเกอร์ วงนอกได้เปรียบกว่านะครับ นี่ครับหมัดซ้ายขวาทำงานได้ผล ไซม่อนบราวน์เองถ้าเผื่อบี้ไม่จริงนี่เห็นทีจะลำบากนะครับสถานการณ์ตอนนี้
No damage done at all. They don't seem to hurt
ยกนี้โมริสบล็อกเกอร์ทำได้ดีครับ
See how slick
ถ้าวงในก็รัดแขนเอาไว้ อยู่วงนอกก็หมัดซ้ายขวาทำงานตลอดเวลา ไซม่อนบราวน์นั้นต้องเล่นของหนักครับ หมดยกที่ 6